อยู่ อยู่พิพิธภัณฑ์ไดโนเสาร์ภูเวียงครับ ห้าโมงแลงกว่าๆ พ่อหมอเรากำลัง เฮ็ดบางสิ่งบางอย่าง อืม สิบ่บอกว่าเฮ็ดหยังเบิ่งเอาเด้อครับพี่น้องเอ้ย
เบิ่งเอานะครับพี่น้องแมว ไป ล้ำ ไปเย่รถ เราต้องอยู่ทางไปวันไปอยู่มาล้ำตัวเป็น
พ่อหมอ พ่อหมอเอานึกว่ามันเล่นกับตุ๊กตาจ๊ะเอ๋ว่าซั่น
สู้เขาว่ะ
งึดหลาย โอ้แตกแล้วครับแตกหางแล้ว เฮ้ย
ใครอยู่ข้างในไหม
พู้นน่ะ บ่มีหมวกบ่มีหยังใส่ไหมครับ บ่ได้กันหยังเลยแหมปื๊ด
โอ้เดี๋ยวไปซื้อกันนะครับพี่น้อง ทำไมไม่
อยากบอกว่าผู้อยู่ใกล้เพิ่นน่ะซื่อๆอยู่แต่ว่าผมผู้ถ่ายอยู่ข้างล่างนี่ใจบ่อยู่กับเนื้อกับตัวแล้วพี่น้อง
ไปที่กูได้จู
อันอัน เพิ่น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 มาใกล้หลายแล้ว อันผมผมขอขอผมขอเซาก่อนเด้อครับเนี่ยเด้อผมขอยุติการถ่ายทอดสดไว้ส่ำนี้เด้อพี่น้องเด้อ ผมบ่ไหวแล้วครับ